สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้มาอัปเดตตั้งแต่วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ โอเค ก็หลังจาก ผ่านนะครับ ผ่านภาวะสงคราม จริงๆก็ยังไม่ผ่านไปนะฮะ แต่ว่าเริ่มแล้วฮะ เริ่มแล้ว ก็มีการเทลงมาชุดแรกละ แล้วก็ rebound ได้ดีเมื่อวานนี้นะครับ สังเกตว่า คือตอนนี้ เอ่อ index จริงๆ ผมก็ไม่อยากพูดถึงเท่าไหร่แล้วนะ <laughs> เพราะว่า เพราะว่ามัน มันค่อนข้างเป็น เป็น sideway up เป็น choppy นะครับ สังเกตผมแทบจะเอาเส้น เส้นแนวรับแนวต้านที่เป็นแบบ horizontal ออกไปเลยนะครับ เพราะว่ามัน มัน มันใช้ไม่ได้เลยนะฮะ เบรกขึ้นมาก็ ก็ลง ลง ลง แล้วก็เบรกขึ้นมา คือผ่าน ผ่านแนวรับแนวต้านสำคัญกันเป็นว่าเล่น นะครับ อย่างปัจจุบันอ่ะลองบอกว่าตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งหก แนวรับสำคัญนะครับ เส้น horizontal ตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งหก แถวๆ หนึ่งหกแปดศูนย์ อ่ะ อืม ใช่ไหม มันก็หลุดลงมา แล้วก็กลับขึ้นมา rebound มา ก็ลองลุ้นดูแล้วกันว่า จะ สัปดาห์หน้าจะยืนเหนือ หนึ่งหกแปดศูนย์ ได้หรือเปล่านะครับ นะครับ แต่ส่วนตัวก็คือผมก็ให้เป็น เอ่อ แนวรับแนวต้านเป็น เอ่อ เรียกว่า channel เป็น เป็น channel line แล้วกันนะ อืม ก็ไว้ดูประกอบนะครับ คร่าวๆ โอเค ส่วนดัชนีก็คงคิดว่านะครับ ว่าไม่น่าจะ ขึ้นไปได้ไกล เพราะว่าจาก จากที่ผ่านมามันเป็น sideway up มันเป็น มันเป็นการขึ้นที่เรียกว่าไม่ ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ก็รอดูว่ามันจะ จะจบตรงไหนแล้วกันนะครับ คิดว่าโดยส่วนตัวนะฮะ คิดว่าไม่น่าจะเป็นเทรนด์ขึ้นไปได้แรงๆละ จากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ แต่ว่าเมื่อวานวัน วันพฤหัสก็ลงมา จากการยิงครั้งแรกนะครับ ลงมาค่อนข้างแรง แล้วก็ rebound ขึ้นไปได้สวยนะครับ แต่ก็ทุกอย่างก็ยัง ยังคลุมเครือนะครับ ยังดูไม่ คือไม่ใช่คลุมเครือแบบว่าเหตุการณ์ เหตุการณ์ชัดเจนแล้วแหละว่ามัน มันมีสงครามนะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะจบยังไง ว่ามันจะรุนแรงมากกว่านี้ ไปอีกหลาย step หรือว่าอันเนี้ยคือ คือรุนแรงสุดละ เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้น อันเนี้ยก็ไม่รู้ เพราะว่าถ้าเกิดตรงเนี้ย ถ้าเดี๋ยวหลัง หลังจากเนี้ยมันดูค่อยๆดีขึ้น เหตุการณ์มันก็จะผ่อนคลายไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิด เอ่อ ภายในอีก สองสาม วันเลยอีก สองสาม สัปดาห์ มีเหตุการณ์ที่แรงกว่าเดิมนะครับ จากตรงนี้มันก็จะกลายเป็นแค่จุด rebound ขึ้นมา แล้วก็ เทลงไปอีกนะครับ เปลี่ยนเทรนด์ทันทีนะครับ เป็น เป็น เอ่อ จาก sideway up อาจจะเป็นออกข้าง แล้วค่อยๆซึมลง ซึมลงนะครับ โอเค ก็ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก็คือไปโฟกัสกันที่กลุ่มรายกลุ่มที่เราลงทุน รายตัวที่เราลงทุนนะครับ วางแผนรายตัว ส่วนดัชนีก็ เอ่อ มันจะขึ้นจะลงนะฮะ เราก็ต้องไปดูในหุ้นที่เรา ที่เราวางแผนเทรดอยู่ดีนะครับ โอเค ก็มาอัปเดตรายกลุ่มกัน นะครับ กลุ่มแรกที่ เอ่อ สัปดาห์ที่แล้วที่ดูโอเคขึ้นมานะครับ แข็งกว่าตลาดขึ้นมาก็จะมีพวก โรงพยาบาล อ่า โรงพยาบาล โรงพยาบาลก็จะมีตัวไหนบ้าง โรงพยาบาลมันจะมีหลายตัวที่มันไปไกลมากแล้วฮะ อย่างเช่นพวก เอ่อ ที เอส จี พวกนี้ผมก็จะไม่พูดถึงแล้วกัน อ่า ก็จะมีอย่างตัวราชพฤกษ์อย่างเงี้ยฮะ ที่แบบ โอเค ไซด์เวย์มานานนะครับ ไซด์เวย์มาค่อนข้างนาน แล้วก็กระโดดเปิดแก็ปนะครับ อย่างเงี้ยก็โอเค น่าสนใจ นะครับ ก็ลองไปวางแผนเทรดดูนะครับ โอเค แล้วก็หาจุด stop loss แล้วเอา โอเค ให้มันลงมาปิด ปิดแก็ปก็ได้ โอเค ปิดแก็ปเสร็จถ้าหลุดมา stop ออกนะครับ ekh ekh โอเค ก็หลังจากขึ้นมาเป็นเทรนด์ตรงนี้ก็ทำฐาน ทำฐานนะครับ ตรงนี้ก็ ความผันผวนก็ลดลง ตรงเนี้ย ลดลง มี volume ลดลง เนี่ย volume ตรงเนี้ยลดลงนะครับ ความผันผวนก็โอเค ค่อนข้างลดลงตรงนี้ แล้วก็มีเบรกขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณทางเทคนิคที่ ที่ดีนะครับ ก็ลองดู แล้วก็มีกลุ่มไหนกลุ่ม commerce ก็มานะ อ่า ลองดู crc เงี้ย crc นี่น่าจะแทบจะลืมกันไปแล้วมั้ง อืม ลบก่อน เกะกะ นะครับ ก็ ไซด์เวย์มายาวนานหลังจากเข้าตลาดมาเรียบร้อยปุ๊บ ร่วงยับขึ้นมานะครับ แล้วก็ sideway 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 โอเค volume ค่อยๆลดลงลดลง จนถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็เปิด gap นะครับ ไม่รู้ว่าตรงนี้จะเป็นเบรกจริงหรือเปล่านะครับ แต่ก็ ก็ถ้าหุ้นมันจะขึ้นมันก็ต้องเบรกเนาะ ใช่ไหมครับ เบรกจริงเบรกหลอกอันนี้ไม่รู้ก็ไปบริหารนะครับ บริหารความเสี่ยงดูนะครับ แต่หุ้นจะขึ้นมันก็ต้องเป็นท่านี้ แต่หุ้นที่เป็นท่านี้ไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องขึ้นอย่างแน่นอนนะ มันอาจจะหลอก อีกทีหนึ่งก็ได้ แต่ตรงนี้มันก็ มีสัญญาณที่ ดีตรงที่โอเค ตรงเนี้ย โอเค แล้วก็สะสมเป็นไซด์เวย์นะครับ แล้วก็กระโดดเปิด gap ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดเบรก แต่มันก็อาจจะเป็นจุดหลอกที่ลงมาแล้ว sideway ต่อ หรืออาจจะเป็นแค่ ตรงนี้ยืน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 แล้วขึ้นต่อนะครับ ก็โอเค เอาตรงนี้แถวๆนี้เป็นจุด stop loss ก็ได้นะฮะนะครับ จะได้ไม่ต้องไกลมาก ถ้าหลุดตรงนี้โอเค มันอาจจะไม่เข้าหน้าที่จะแบบ อืม ว่าจะเป็นขาขึ้น อาจจะกลับลงมาในกรอบ sideway ต่อ เราก็ stop ลงมาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะก่อนหน้านี้ แล้วก็พักตัวอยู่นานเหมือนกัน ตั้งแต่ช่วง เอ่อ April จนถึงตอนนี้ก็ ก็สิบเดือนแล้วฮะ สิบเดือน เรียกว่าก็นานพอตัวนะครับ เรียกว่า volume ก็ลดมา แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ผมให้เป็นเรียกว่า overlap แล้วกันนะฮะ มี มีแนวรับตรงนี้ทำเป็นหลุด หลุดลงมา ตบลงมาปุ๊บ มี มีอาการแบบรีบกลับอ่ะ ก็เลยมองว่าเป็นสัญญาณที่โอเคนะ นะฮะ แม้ว่า แม้ว่าตรงแท่งเนี้ยที่ผ่านมา อาจจะปิดไม่ดีเท่าไหร่ก็รอดูนะครับ แต่ที่ผ่านมาก็คือหลังจาก movement ตรงเนี้ยขึ้นมา หุ้นก็ค่อนข้างแข็งอยู่นะครับ แข็งอยู่ก็ ซื้อรอได้ ซื้อรอได้นะครับ ก็ stop loss ก็ถ้าหลุดตรงนี้ก็ออกมาก่อน หลุด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดสี่ เนี่ย เส้นเดิมเนี่ย ถ้าหลุดก็ออก ก็ถือว่าโอเค โดนหลอก โดนต้ม นะฮะ ตัวนี้ก็โอเค โตที่ต่างจังหวัดนะครับ ดูโฮม แล้วก็กำไรก็งบก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ พื้นฐานดีอยู่ ก็ลองดูนะครับ ตัวต่อมากลุ่มต่อมาจะเป็น เอ่อ เหล็กนะครับ ที่ ที่ให้ไว้สัปดาห์ก่อนนู้นนะครับ ก็มีสองตัว เออ คราวที่แล้วให้มีอยู่สองตัว pap กับ amc นะครับ รอบนี้ก็จะมีเพิ่มมาอีกสองตัว แต่ที่เด่นๆก็น่าจะเป็น Pacific Pipe อ๋อ โอเค มันยิงไปละ ใช่ใช่ อ่า หลังจากตรงนี้ ใช่ไหม สัปดาห์ที่แล้วก็ โอเค สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยิงขึ้นมา นะครับ ก็รอดูว่ามันจะไปได้ถึงไหนนะครับ ถ้าใครซื้อตรงนี้มาก็ ก็ทยอยขายได้ ไม่จำเป็นต้อง ต้องรอ รอให้มีสัญญาณขายแล้วค่อยขายก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็ขายได้ ขาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ถ้าใครอยากถือนะครับ อืม แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ มี trailing stop ขึ้นมา แล้วมีสัญญาณขายค่อยขายหมด ถ้าเกิดไม่มีสัญญาณขายขึ้นไปอีกก็ทยอยขายขายขายนะครับ อืม amc amc โอเค ตัวนี้ไม่แรงเท่า ไม่แรงเท่า แต่ก็ยังสวยอยู่ ซี เอส พี ซี เอส พี ตัวนี้ไม่ได้ ไม่ได้ดูเลยว่ามีสภาพคล่องหรือเปล่า นะ แต่ก็โอเคอยู่นะครับ ปรับฐานทำฐานตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็มีสัญญาณเหมือนจะเบรกนะครับ ก็ลองเฝ้าดูตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เอ่อ แอล เค เอช นะฮะ โลหะกิจ โลหะกิจก็ เบรกไปเรียบร้อยแล้วก็พักลงมานะครับ ก็หาลองดูหาจังหวะตามแนวรับ เช่น โซนนี้ อ่า โซนนี้ก็ได้ แล้วถ้าหลุดมา รับให้ใกล้โซนที่สุด ถ้าหลุดลงมาเราก็ทิ้งเลยนะครับ นะครับ เวลาเหล็กเนี่ย commodity พวกนี้เวลาหมดรอบเนี่ยมันก็หมดได้หมดได้ลึกสุดใจนะ นะ อย่าไปติดหุ้นพวกนี้นะ เหล็กเวลามันลงทีนี้มันลงได้เยอะ แต่โอเค ตอนนี้ เอ่อ สถานการณ์ตอนนี้พวก commodity มันก็วิ่งหมดใช่ไหมฮะ ถ้าเรือเหล็กทองคำ ก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดรอบหรือยัง หรืออาจจะเป็นรอบใหญ่มาหือมาก็ได้ มันก็อาจจะวิ่งต่อได้ไกลนะครับ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่วิ่ง เกิดมันตรงนี้แค่เบรก โอเค หลอกทีนึง แล้วก็ตบหลุด พักอีกยาว เราก็ save ไว้ก่อนนะครับ ก็ stop loss ออกมาก่อน อืม กลุ่มต่อมาก็จะเป็น Media Media ก็มี บี อี ซี บี อี ซี World ก็ sideway sideway เบรกหลอกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มารอบนี้ ก็ไม่รู้จะหลอกอีกหรือเปล่านะครับ หลอกไม่หลอกเราไม่รู้หรอกนะ เดี๋ยวมันหลอกมันก็โชว์ตัวเอง ถ้ามันหลอกเราก็ยอมให้มันหลอกไป เราก็หลุด พอหลุดมาเราก็ออกนะ stop loss ก็ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรตายตัวนะ ไม่มี ไม่มีแบบที่แบบตายตัวว่าฉันต้อง stop loss จากเนิน เอ่อ จากเขาเรียกว่า high เดิม หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำได้ จะ high นี้ก็ได้ บางคนอยาก stop low เลยก็ได้ แต่มันก็ค่อนข้างไกลใช่ไหม ก็เอาตรงนี้ก็ได้ แฟร์ๆนะครับ แฟร์ๆให้โอกาสมันสวิงหน่อยนะฮะ เพราะตรงนี้ก็มีแนวต้าน แนวต้าน แนวต้าน เป็นต้านก็โอเค ต้านหลายรอบ แล้วก็เบรกหลอกรอบหนึ่งกลับลงมา ถ้ามันยังหลอกอีกก็ช่างมัน ต่อมาจะมีตัวไหนอีก วัน โอเค ช่องวันนะครับ ช่องวันเป็นไงบ้าง โอเค หลังจากที่ ไอ พี โอ เข้ามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ตรงนี้ก็เรียกว่า ลดความผันผวนนะครับ อืม หรือที่พี่มาร์คเรียกว่า วี ซี ที นะ ความผันผวนลดลงแล้วก็เบรกขึ้นมาตรงนี้ ก็ลุ้นไปต่อนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เป็นแนวรับพอดี เส้นสีน้ำเงิน แถวๆ สิบเอ็ดบาทหกสิบ ตังค์เนี่ย เนี่ย ถ้าไม่หลุดก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็อยู่แถว สิบสอง บาทเองนะ แค่ สี่ห้าสิบ ตังค์ stop loss ก็ลองไปวางแผนดูนะครับ ส่วนกลุ่มมันจะมีหุ้นเรือนะฮะ rcl ก็ดูน่าสนใจ แต่ว่าเขาประกาศเห็นประกาศมาว่าจะปันผลเยอะนะ มันเลยพุ่ง แต่ใน ใน ในความเป็นจริง เอ่อ ค่าระวางเรือก็ยังแพงมากๆอยู่นะครับ แล้วก็ยังขาดแคลนมากๆนะครับ พวกตู้คอนเทนเนอร์ มีของอยากส่งออกส่งไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ มีตังก็ส่งไม่ออกนะครับ ก็ลองดูว่ามันจะ มันจะเล่นอีกรอบหรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้อง เอ่อ บริหารความเสี่ยงดีๆ เพราะว่าหุ้นตัวเนี้ยวิ่งที เออไม่ใช่ดิ สวิงทีแม่งลึกมากนะฮะ จากตรงนี้เอามาลงมาตรงเนี้ย คิดดูนะ นะ ใครไปซื้อตรงนี้ โดนลากมานี่อ่ะ จ่อยนะครับ จ่อย เสร็จลากกลับขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นมานี่ นี่คือแบบ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ตรงนี้ลากกลับลงมานี่ นี่คือเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ ก็ต้องบริหารความเสี่ยงดีๆ ตรงนี้อาจจะมีตบลงมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะไม่ตบแล้วก็ได้ อาจจะเป็นไซด์เวย์ แล้วค่อยๆซึมซึมซึมเล่นอีกขา เนี่ย ไซด์เวย์ปุ๊บปุ๊บซึมซึมตรงนี้ลด แล้วก็เล่นอีกขาหนึ่งเป็นรอบใหญ่ก็เป็นได้นะครับ หรือว่ามันจะตบลงมาลึกๆตรงนี้อีกก็ได้ แล้วตบหลุดตรงนี้ไปเลยก็ได้ หลุดเสร็จมันเอากลับขึ้นมาตรงนี้แล้วเล่นอีกขาก็ได้นะครับ ไม่รู้มันจะเล่นท่าไหนเหมือนกันนะฮะ นะครับ ก็รอดูแต่แต่ fact คือ fact ก็คือค่าระวางเรือยังแพงมากๆอยู่นะครับ แพงมากๆ อันนี้จากที่ถามมานะฮะ ถามแบบคนที่อยู่ในวงการที่เขายังยังต้องส่งออกยังต้องเออหรือว่าทำชิปปิ้งเนี่ยก็ ก็โอเคก็ยังแพงอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าตลาดจะให้ราคากับการแพงตรงนี้ เพราะว่าตลาดอาจจะมองว่าเออมันจะแพงอีกไม่เกินสองไตรมาสแล้วก็จะค่อยๆทยอยลงมากลับลงมาสู่ภาวะปกติใช่ไหมครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ตลาดก็จะไม่ให้ราคา แล้วมันก็จะซึมๆไปเรื่อยๆ ทำเป็นเหมือนจะจะไปแล้วก็หลอกแล้วก็ซึมแล้วก็ลงไปเลยตามพื้นฐานของค่าระวางเรือที่ลดลง หรือมันอาจจะแพงแล้วก็แก้ไขปัญหาค่าระวางเรือแพงไม่ได้ แก้ไขปัญหาการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ไม่ได้ ก็อาจจะวิ่งอยู่แถวนี้ แล้วก็เอ่อแพงไปอีกปีหนึ่งสองปี ก็มีโอกาสเล่นอีกอีกขาหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดู รอดูนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราเก็งกำไรเราดูหาจังหวะซื้อในจุดที่เราคิดว่าโอเคใกล้จุดยอมตัดขาดทุนได้เราก็ซื้อนะครับ บริหารความเสี่ยงดู แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ อ่า แล้วก็มี property property มีตัวหนึ่งโอเค ไลมอน ไลมอน อ่า ไลมอนก็ ก็ล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วก็ยืนแถวแถวเหนือบาทหนึ่งได้นะครับ ยืนเหนือบาทหนึ่งได้ แล้วก็ยิงขึ้นมาตรงนี้ยืน ก็น่าสนใจอยู่นะครับ เพราะว่าเขาก็ ทรงเขาก็สวยอยู่นะครับ ผันผวนผันผวนดีนะครับ แล้วตรงนี้ก็มาบีบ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  ตรงนี้ก็เบรกลงมาเทสไม่หลุดนะครับ งัดกลับขึ้นมา ก็ลุ้นว่ารอบนี้จะไปจริงๆนะครับ จะไปจริงๆ แล้วก็เป้าหมายราคาก็เป้าแรกก็แถวๆนี้ แถวๆบาทยี่สิบกว่าครับ แล้วก็ไปบาทสามสิบกว่าที่เหลือก็ ก็ทยอยปล่อยไปเรื่อยๆ ถ้าเราซื้อมาแล้วมีกำไรก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ จน จน เอ่อ เทคนิคไม่ได้ก็ปล่อยหมด ต่อมาก็จะมีพวกกลุ่ม เอ่อ อุปกรณ์สื่อสารคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ อ่า อย่างพวก com7 นะฮะ นะ เรียกว่าตรงนี้นี่ตบหัวทิ่มเลยนะ หลุดหมด โอเค แล้วก็ยัง ยังมี ยังมีแนวรับตรงนี้รับ อยู่ขึ้นมาได้ แล้วก็งัดกลับขึ้นมาอย่างเร็ว นะครับ ก็แสดงถึงความแข็งแกร่ง นะครับ แสดงถึงความแข็งแกร่งของ ของตัวธุรกิจเขาเลยตรงนี้ นะฮะ ก็รอดูตรงนี้ว่าเส้นนี้รับอยู่ ไซด์เวย์ต่อ แล้วก็โตต่อหรือเปล่านะครับ ก็พยายามอย่าไปซื้อไล่ราคาแล้วกัน ช่วงนี้เราไม่ไล่ดีกว่า นะครับ ไม่ไล่ราคาก็ซื้อตามแนวรับ ถ้ามันลงมาตรงนี้เราก็รับไว้นะครับ หลุดโลตรงนี้เราก็ stop ออกไปนะฮะ ตรงนี้ก็ stop นะครับ ตรงนี้โซนนี้ไม่เอานะ ไม่เอา โซนนี้โอเค นะครับ แล้วก็จะมีตัวไหนอีก เอ่อ it ก็โอเคนะ it City อ่า โอเค ก็ตรงนี้ก็มีแนวรับนะครับ แนวรับก็รับอยู่นะครับ ถือว่ารับอยู่ ตรงนี้ก็ยัง ยังกอง เรียกว่ายัง ยังทำตัวอยู่แนวรับอยู่นะครับ ก็ ก็ลองดูสะสมแถวแนวรับแล้วกัน นะครับ เพราะว่า คือผมมองว่ามันก็ยังเป็นเมกะเทรนด์เนาะ ไอ้พวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งหลายนะครับ คนก็ยังต้อง ต้องใช้ ถึง ถึงมีแล้วก็ยังต้องอัปเกรดอุปกรณ์เลยนะครับ อนาคตว่าไม่ว่าจะมีพวก Metaverse หรือว่าคนจะมาเล่นพวก Crypto DeFi พวกนี้ก็ต้องอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ แหมพูดถึงเรื่องพื้นฐานหน่อย อ่า ต่อไปจะเป็น Finance Finance ก็มี jmt เหมือนเดิมแหละ เจ้าเดิมนะ เจ้าเดิม ปึ๊บ เอาออกก่อนนะฮะ ตีมั่วไว้ ตีมั่วๆเอาไว้ เอาออกไปก่อน โอเค หลังจากที่เบรกขึ้นมาตรงนี้ก็ โอเค ตรงนี้แหละ น่าจะเป็นตัวทำฐานละ ทำฐาน ยังไม่ได้วิ่งหรอก ดูแล้ว นะครับ เนี่ย ก็ไม่ได้วิ่งหรอก ไซด์เวย์ต่อแหละ ดูแล้ว นะครับ แต่วิ่งก็ดี วิ่งก็ดีนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าดูแล้วน่าจะไซด์เวย์ต่อ นะครับ แล้วก็ไปต่อ ซื้อก็หาตามแนวรับนะครับ แนวรับ โซนซื้ออะไรอย่างเงี้ย แถวๆเนี้ย ค่อยซื้อ ไม่ต้องไปไล่ราคานะครับ มันอาจจะทำ new high ปุ๊บ อุ๊ย เห็น new high ซื้อตาม ไม่เอานะครับ รอกลับมาในโซน ค่อยซื้อโซนตาม โซนที่มันจะกำลังทำฐานอยู่นะครับ ต้นทุนเราจะได้ไม่เสียเปรียบมาก เกิดมันไม่วิ่งเงี้ย มัน มันทำฐานเสร็จแล้วมันตกลงเลย ใช่ไหมฮะ มันก็โอเค เราก็ risk มันก็ไม่ ไม่ ไม่ถ่างมาก นะครับ อ่า แล้วมีตัวไหนอีก อ่า ก็มีตัวหนึ่ง ตัวนี้ยังเอาไปเฝ้าแล้วกันนะฮะ ก็ตบหลุดตรงนี้มานะครับ นะครับ ใคร stop ก็ stop แต่ อย่ากลับมาโซนนี้นะ กลับมาโซนนี้ก็คือ ก็คือต้อง ต้องมีนะ คือหลุดตรงนี้แล้วกลับมาได้ นี่คือผมว่าโอเคนะ นะครับ ดูแล้วมัน มันยังไม่ มันยังไม่จบอะ หน้าตามันนะ ไม่รู้ตามประสบการณ์ เออ แล้วมันก็มีสตอรี่ของมันด้วยแหละ ที่จะ ที่จะโตต่อนะครับ นะครับ แล้วกำลังเนี่ย เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเปลี่ยนชื่อละ เป็น เป็น Pi Security นะครับ เปลี่ยนชื่อเสร็จ แล้วก็จะมีทำแบบแอปที่ครบวงจร ก็คือลงทุนทั้ง ทั้งในประเทศ ต่างประเทศ กองทุนต่างประเทศ คริปโตเคอเรนซี นะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาก็ไปลงทุนในบริษัท คริปโตไมล์ด้วย ซึ่ง ซึ่งเป็นบริษัท เอ่อ เกี่ยวกับ ที่ปรึกษาการลงทุนใน ในสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ เจ้าแรกๆของประเทศนะครับ ซึ่ง ซึ่งได้รับใบอนุญาตจากกลต.ด้วยนะฮะ ก็ลงทุนไว้ตั้งแต่ประมาณ เอ่อ ต้น เอ่อ ต้นไตรมาสสอง ปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ ก็น่าจะมีผลกำไรพอสมควรซ่อนอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ลองดู โอเคครับ ก็วันนี้ก็เท่านี้ยังไงก็เดี๋ยวรอดูในคอมเมนต์นะครับ นะครับ โอเค ผมก็จะแปะหุ้นไว้ในคอมเมนต์นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ